เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ คุณมาอยู่กับผม Music Ghost แล้วก็ซักกี้นะครับ ก็มาอยู่ในเกม Resident Evil หก กันนะครับ เอ่อ อยู่ใน part ที่ สิบสอง เนาะ มามา เรามาจะไปอันนี้กับซิมมอน อ่าแซก อืม
วัด
ไม่แบบครับผมอะไรครับเลย ไปไปไปเลยไปเลย
เออไม่เป็นไร
ขี้เกียจทวงละ
We won't. We're ending this now.
โอ้โหเปิดไม่ได้ดั่งใจโจเลย เปิดแบบกระโดดตีนถีบอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เอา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 แม่งเปิดช้ากว่าเดิมอีก
เอา เอา
We're coming for you, Simmons!
Time to pay for everything you've done.
มีร้อยสิบแปดนัด โอ้โห มาแป๊บนึง reload ก่อน herb แดง
โอเคได้ละเฮิบแดงจัดไป reload ให้พร้อม
โอ้ ไม่ได้กลัวหรอก แค่ซิมมอน
อืมเปิดโหมด God อ่ะ
อืม โหมดก็อะไร แค่กระสุน
โหมด God อะไร
แค่กระสุนกระบอกเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
อืมไอ้เหี้ยโหมด God ยิงยิงบอสนัดเดียวตายเราเราเราจะไม่ทำตามคลิป
ฉันตั้งใจจะมอบสิ่งที่คุณคิดจะมอบให้กับฉัน ซิมมอน แต่ก่อนอื่น คุณคงจะกลัว แต่อย่าห่วงเลย คุณจะกลายเป็นปีศาจอย่างที่คุณเป็นอยู่แล้วยังไงล่ะ คุณและทุกคนบนโลกใบนี้
ยอมแพ้ซะซิมอน ไม่มีทางหนีแล้ว
พวกแกตามล่าฉัน แต่ปล่อยให้นางนั่นรอดไปได้อย่างนั้นเหรอ
คนไหนกันล่ะ
นางทรยศเอด้าวอง ใครจะรู้ว่าเธอมีแผนอะไรบ้าง
อีกทีมตามไปจัดการเธอแล้ว แต่แกน่ะซิมอน แกเป็นของเรา
แกมาเพื่อล้างแค้นให้ท่านประธานาธิบดีอย่างนั้นเหรอ โง่มาก ถ้าเขาบอกข้อมูลที่เมืองแรคคูนซิตี้ สหรัฐจะสูญเสียความมั่นคงทั้งหมด ลำดับความมั่งคั่งของโลกจะพังพินาศลง
เพราะเรื่องแค่นี้แกถึงกับต้องสร้างหายนะนี้ขึ้นมาเลยเหรอ รู้ไหมว่ามีคนตายไปเท่าไหร่
ต้องมีคนหยุดเขา เขาควบคุมทั้งประเทศและทั้งโลก และทำให้เราวอดวายนางนั่นกล้าได้ยังไงมาทำกับฉันแบบนี้
Damn you!
มา
Leon, watch out!
โอ้โอ้ยเออฉันโดน ยิง
We're too close. Let's move!
ปืนกระบอกเดียวอยู่แล้วทั้งเกมจริง <coughs> จัดให้เลยครับผมให้คุณเลย
โอ้
Let's get some distance while we have the chance. Damn you. Damn you both! I'll kill you with my bare hands!
โอเค ถอย ถอยเลย ถอย จะมาวิ่ง
เอ้ยเหี้ยมุมกล้องมันนี่จะว้ากูทำไมเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยโอ้โหย
ยิงช่วยหน่อย ยิงช่วยหน่อยก็ดี
นี่ก็มายิงช่วยเนี่ย
ไปละไปละไปละ ขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปด้านบน
Leon, give me a hand! I think I can get up top.
เอา
โทษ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  โทษโดดผิด
No can do!
เอ้า ขวางทางเว้ย โดดขึ้นไป
Leon, come on!
ไม่ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
มามา
He's too fast!
ฮะ
We need to attack from both sides!
โหโหโห
โอ้ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ มันลงไปด้านล่างละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
ลงไปละ
เดี๋ยวมันขึ้น เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาละ สักหน่อย
มีสักหน่อยมีพยาบาลใหญ่แถวเนี้ย
ต้องใช้ด้วยเหรอ มาละ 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 ยิง ยิงมัน กระหน่ำยิงมัน
โอเค
เดี๋ยวเล่นเองก็ได้
พระเอก
เดี๋ยวกูเล่นเองก็ได้ถ้างั้นอะ
พระเอกไปจัดการเลยพระเอกพระเอกต้องเป็นคนจัดการเว้ยมึงเข้าใจปะ
<coughs> ต่อย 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 อืม หลังมือ หลังมือ
บัวขาว
อืม ขวาตรงไปทีนึง
เรียวลูกศิษย์บัวขาว
ไป หนี
โหลีออนบังอ่ะ
เฮ้ย โอเค
เออดอกนี้เพื่อน
มันแปลงร่างซะเป็น Transformer เลย
Elena, are you all right?
Did we kill him?
ประกอบร่างได้เฮี้ยมาก
Leon! Leon, you all right? Tell me I'm seeing things. Leon, move! He's coming for you!
เออ หนี อยู่หรอกนะ
Get off that train! I'll keep him occupied!
โอ้ มันไล่กวดมา เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น
Leon, over here!
โอเค
Leon, hurry!
ไม่โดนหรอกจ้า
อื ม
อืมแต่ล่วงว่ะ
นึกว่าลีออนกูจะโดนทิ่มแทงซะแล้ว
อ๋ออ๋อ
มีนี่
อ๋อ อ๋ออ๋อปืนพกปืนพก
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยแซกระวังระวัง
ระวังอยู่ระวังอยู่
ยิงฟรีไปยิงฟรีไป เออ โดนกระหมับอ่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ เฮ้ย เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมานี่มานี่
โดดขึ้นมาแล้ว เตรียมตัวกดนะ
เออ
เอาไงดีเอาไงดี มันมาละ
เกินคำว่าคนไปเรียบร้อย
แกไม่รู้หรอก แกคงไม่รู้ ฉันตายไปจะเกิดอะไรขึ้น
โลกนี้คงน่าอยู่ขึ้นไง ปล่อยเขาไป
ไม่ ทำไมครอบครัวถึงทอดทิ้งฉันไม่
เรือนต้องบอกว่าตอนนี้ต้องรีบเพ่นแล้วแหละไม่ไหวแล้ว รถไฟตกราง ตกดิ
Echo Team to H Q, come in. We're escorting civilians in Tachi to safety.
Did we finish it?
I don't know. But we did what we could. Let's go.
เดินไปไหนมันไม่มีของให้เก็บ
You, stay in the line.
เอออยากจะบอกว่าลีออนครับกางเกงในหนูเปียก
ไปรีบกันไปก่อนเนี่ย
จบแล้วเหรอ
ใช่ มันจบแล้ว
ลีออน เรามีเรื่องต้องบอกคุณ เชอรี่กับเพื่อนของเธอถูกจับตัวไป เราพบตำแหน่งที่แท่นขุดเจาะน้ำมันจากที่นั่น แปดสิบ ไมล์
ถูกจับเหรอ ทำไมอะ
ไฟล์นั่น ที่เธอให้เรามา เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือกุญแจที่จะหยุดซีไวรัสมันคือ
เจค ฮานิแกน ช่วยตรวจสอบดูให้หน่อยว่ามี บี เอส เอ เอ อยู่แถวนั้นบ้างไหม
ขอเวลาสักครู่
นั่นอะไร
โอเค คริส เรดฟิลด์อยู่ในสาย จะต่อสายจากเครื่องบิน
คริส เลดฟิลด์ ลีออน ลีออนนายอยู่ไหน คริส เราอยู่ด้านนอกทาชิ ทำไมเหรอ รีบออกไปจากที่นั่น ลีออน ลีออน ปลอดภัยไหม ใช่ แต่คิดว่าคงแย่มาก โคตรแย่เลย บ้าเอ้ย คริสฟังนะ ฉันอยากให้นายไปช่วยคนสองคนที่แท่นขุดเจาะน้ำมันใต้น้ำ เจ้าหน้าที่เชอรี่เบอร์กิน และเจคมิลเลอร์ ลูกชายของอัลเบิร์ตเวสเกอร์ เวสเกอร์ คริส เขามีแอนติบอดีของซีไวรัสนะ เข้าใจแล้ว กำลังไป ขอบใจมากนะลีออนเดี๋ยว มีสิ่งที่ฉันต้องการจะบอกนาย เอดาวองตายแล้ว รับทราบ เชอรี่และเจคต้องการนายนะ อย่าให้พลาด
อีกสองประโยคไม่รู้เลยว่าคืออะไร ไปไปไปก่อน
ใช่ไหม โอเคโอเค ลุยก่อนเดี๋ยวก็ถามทีหลัง
Hey! What the hell are you guys doing over there? We need to evacuate! Come on!
ก็ต้องรีบไปอยู่แล้วป่ะ
Detected traces of the C virus in the gas.
แป๊บนึง reload ก่อน
Looks like the same.
โอเค
We're moving in to search for surviving evacuees.
Wait!
We want to help.
หมอกมันมาแล้วรีบไปสิครับ
All right.
มายืนรออะไรกันอยู่
ใครจะรอ
ทหาร ทหารทหารควรนำเรานะ
Don't go near the... Don't worry, I won't.
ไม่ใช่เราควรนำทหารนะ
สงสัยเราโชว์บัตรยศไปแล้ว
Over here!
หืม
ไปไปเขาไปก่อน
You okay? What's it like out there?
ของไม่น่าจะต้อง เก็บแล้วมั้ง
All I can see is a shitstorm, and I don't think that's the half of it.
ใช่
We're on our way back to the quad tower to check on the evacuation.
เฮ้ย ว่ามึงมายิงนี่ก่อนไหมอ่ะ
Got a vehicle out back if you want to hitch a ride.
กูยิงไป แล้วรีบขึ้นมา
โอเคโอเค
Shit!
ทำไมกูยิงไม่ได้วะโอเคยิง ละ
Hold on, I'll get it open.
เฮ้ยเก็บกระสุนลูกซองไม่ได้ ไม่ได้ไม่เป็นไร
We gotta go!
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
ไปยัง ไปยังไปยัง ไปไปเลย
โอเคได้ละได้ละ
Stop! Stay back!
โอ้เสียงโหยหวนมากด้านหลังเนี่ย
It's just outside! Go!
หลังหลัง
หลังเหรอ
เออโอ้โหกูโดนอะไรวะ โอ้โห
ยังจะถามอีกเหรอว่าโดนอะไร
แดง แดงทั้งตัวเลยเมื่อกี้
อยากรู้ไหมว่าถือปืนอะไรอยู่
เห็นแล้ว
<laughs>
รุนแรงจังเลยนะ ไปไปไป
มามามาเขามากันหมดแล้วเนี่ยรอรอคุณนายเสด็จอยู่คนเดียวเนี่ย
นั่นเหรอโอเค คุณนายไปแล้ว
Don't look back! Just go!
เมื่อกี้หลอดเลือดแดงไงเหรอ
Good luck.
โอ้ยไม่ต้องสืบครับผมเสียไป หนึ่งอัน
All right, hang on!
กูใช้คนเดียวไม่แบ่งด้วย
ไม่ได้ตั้งใจเออ
โอ้โห ยิงเข้ากลางกระดูกไขสันหลังแทบเดินไม่ได้
Probably from a missile.
H Q to Charlie, change of plans. Entry to Tachi is prohibited. Retreat and wait for further orders. What? But Echo Team is still in there. They need us. Fall back. That's an order. We can't risk any more men in there. Damn it.
บ้าเอ้ย
พูดตั้งนานแปลได้คำเดียว
This is bad.
อืมนั่นแหละ
นี่มันแย่มาก
แน่จริงก็แปลให้หมดดิ
นี่ฝีมือซิมอนเหรอ นี่ฝีมือซิมอนเหรอ
They're gonna surround us! We gotta go! I got it! I got it!
ที่นี่ไม่มีผู้รอดชีวิตแล้วไปกันได้ บอกเลยถ้าเป็นลีออนขับนะ กูยอมดมดมฝุ่นดีกว่า
โอ้ย พี เอ็ม สองจุดห้าขนาดนี้มองมองไม่เห็นอะไรหรอก
Don't get back! Die!
เสียงใครวากวะ
เออ
Shit!
หมดวาก
อ่าเด็กเด็กปัดกระจกอะซักเอามันออกไปดิ
อ่าจ่ายตังค์ห้าบาทแล้วออกไปได้ <laughs> ไปเรียบร้อย
อืมเสียงเสียงอะไรแตกๆอยู่ด้านขวา
เสียงหัวนั่นเอง เหยียบตัวแต่หัวแตก
This is as far as I can get you. The tower's right up ahead. You two keep going. I'm gonna head back and try to find what's left of my team.
Thank you.
Be careful, all right?
ขอบคุณนะที่มาส่ง หรือเปล่าวะ ไปเลย
เคลียร์ไปเลยนะ
Echo team, come in. Is anyone there?
อยากลองอีกยิงอีกสักนัดหนึ่งวะ
อะไรวะยิงสักนะ แย่แย่มาก ยิงได้ห่วยมาก
วัตถุไวไฟ
เล่นมือถือได้ เอาไปเล่นมือถือโดยเฉพาะ
มาละคัตซีน
มาเถอะ ผมช่วยเอง
Leon! It's...
Ada! Thought she was dead.
โอ้โห
พลาดพลาดพลาดยิงพลาด
พลาด
Shit!
มันน่า นัก
Too many of them!
Leon! That way!
อืม
ไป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 หนีหนีหนี
โอเค เอาพีพีพีจะกระตุก
Move in.
Leon! Leon, do you hear me? Are you all right?
โอ้โห
I'll live, but I've got a feeling things are about to get worse.
เอออยากลองปืนนี้
ไม่เป็นไรวะ
<laughs> เออแป๊บนึงนะ เออโอ้ยกระสุนเยอะแป๊บนึง เอา
กระสุน
เยอะจริงคราฟคราฟยาก่อน
โอเคโอเค โอ้พยาบาลมีเต็มตัวตอนนี้
มีอยู่สิบสี่อัน เยอะอยู่นะ
เยอะดิ
เอากดไปกดดูเหรอ
อืม
อ้าวกิ่งไปไม่ได้
นี่ไงก็กินไปได้โอ้โห
โอ้
อ้าว อือหือ ยิงโดนเกาะเกาะแตกครับผม มีตะเหมิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีไอ้น้ำเงินน้ำเงินอยู่ตรงนี้
ไม่ได้ใช้อ่ะเอาจริงๆ
โอ้โห
<laughs> อ้าวโดนด้วยเหรอ
จะเหลือเหรอ
ไหนลองอันนี้ดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ไหม
มัน ไม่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 เป็นละ
อ๋อ
สงสัยเมื่อกี้โดนผีตบพอดีด้วย โอ้โห จะพี
อ๋อไม่เป็น
วี พี กันจริงๆใช่ไหม
<laughs> ลองดูลองดูลองเทสระบบดู เออดีแล้วแหละไม่เป็นไร เฮ้ยโอ้ยแซกแซก
<laughs>
<laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย
วิ่ง วิ่งกลับแทบไม่ทัน อะไรเนี่ยเมื่อกี้ ถึงถึงก็ยูเทิร์นอ่ะ
แป๊บนึง โอ้ยจะมากันเยอะๆอย่างนี้ก็ไม่บอก โอ้
อ้อจะประกาศ
อารมณ์ประมาณแบบเฮ้ยวิ่งลงไปแล้วแบบ
ยูเทิร์น ไม่อยากเชื่อสายตากับสิ่งที่เห็น ยูเทิร์นแทบไม่ทัน
What happened, Chris?
กลับลำเกือบไม่ทันเหรอเมื่อกี้
อืม
Hunnigan, can we make it to the tower this way?
Yes, just keep moving in that direction.
อืม เคลียร์
โอ้ยยิงเข้าง่ามตูด
อ้าวกูอยู่ด้านบนอยู่เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอทำไมกูวาร์ปลงมาอยู่ด้านล่างอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องเก็บของ เรางานเร่งเรางานเร่ง
งานหยาบ
อ้าว หนีดิ
กูเห็นม้า ไปแล้วจ้า
โอ้โหระเบิดแค่ลูกเดียวเนี่ย ระเบิดถังน้ำมันแค่ลูกเดียวเนี่ยถังเดียวเนี่ย
ระเบิด ระเบิดเป็นทอดๆไปทีนี้
กรอบเชียวทอดทอด
Over here! Get in!
อืม ไม่เอาบางทีก็ทอดไม่กรอบนะ
อืมอย่าพูดเลยหิวอ่ะ
นั่นแหละสิ ไปแล้วจ้า
Shit!
บ้าเอ้ย กูเพิ่งมาแปลตอนนี้ ออกไป เออ ยุ่งอ่ะ
มันยุ่งอ่ะ
เอ้ย
เออไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย ว่าเอ้ย บัดซบควบคุมมันไม่ได้ ไม่เอานะ
เอ้ย อ่า ทำไมฟังมันแปลกๆวะ
อ่า แม่เสียแปลกมาก
This thing isn't gonna hold up much longer.
Just a few more blocks.
พี่ทหารร่วง
อ่า นั่นไงมันพูดอาแล้วไงฮาริน่า
โอ้โห ไม่เอานะอย่าเพิ่งมารู้จักกันตอนนี้ อย่าอย่าทำหนูอย่าทำหนู
เอ้ย อ๋ออ๋อยิงไม่โดนอ๋อโอเค
โอ้โหนี่ไง
ช่วยตัวเองไปก่อนนะ
เออตอนนี้กำลังช่วยตัวเองด้านหลังอยู่
อืม ตอนนี้ให้ลีออนขับอยู่เนี่ย
อือหือ
เกาะไว้แน่นๆนะ
อืม
โอ้โห จะล่วง
โอ้โห โอ้ไม่จะล่วงล่วงไปแล้ว
หืม แขกรอต้อนรับเนี่ยเพียบเลย
โต๊ะจีน
ก่อนที่จะได้กินโต๊ะจีนอ่ะ ดูด้านบนก่อนไหม หนีดิ
อือหือไม่หนีไม่ได้
You all right?
คุณโอเคนะ
Yeah.
โอเคสิ
แย่ สนุกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
กระสุนมันเหลือ เหลือจริงๆนะ อยากได้กระสุน sniper มากเลย
อยากได้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ม้า
อืม
Something doesn't feel right.
สามสิบนาทีแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน